ผมหนุ่ยอินดี้ครับ มื้อนี้สิมาเบิ่ง สวนครับ ปลูกบักแตงโมครับครับไปเบิ่งกันครับ
สามครับพี่น้อง
มามื้อไหนครับพี่น้อง พาไปดูนะครับ มาเบิ่ง โอ้ปลูกยังอีกเนาะอร่อยเนาะ นี่ครับพี่น้อง พาลงไปเบิ่งครับ พาไปชมนะครับ พี่น้อง นี่ครับนั่นครับ ครับไปเบิ่งครับไปเบิ่ง <coughs> นี่ครับกำลังขึ้นครับพี่น้อง นี่ครับขึ้นแล้วครับนี่ แตงโมครับกำลังขึ้นครับพี่น้อง กำลังขึ้นไปเรื่อยๆครับนี่ครับกำลังแตกครับ นี่กำลังแตกครับแตกแล้ว นี่ครับพี่น้อง แตงโมนะครับบักแตงโมนี่พี่น้อง ครับยาวไปนี่ครับ ผมขอถามอีกก่อน ครับกำลังแตกครับพี่น้อง โอ้ย นี่ ครับ ที่มาเมื่อนั่นแหละครับพี่น้องที่ผมมาไอ้ อีพีสองครับนี่ครับแตกแล้วครับนี่ครับ ครับกำลังแตกครับ อืมระบบน้ำหยดครับพี่น้อง นี่ครับแตกแล้วครับพี่น้อง โอ้เต็มเลยครับพี่น้องคุณ โอ้ยาวอาดลาด ครับมันคุ้มไว้บ่ให้อัน หญ้ามันขึ้นครับพี่น้อง นี่ครับนี่ก็แตกแล้วครับนี่ แตกแล้วแตกแล้ว โอ้ครับครับ ระบบน้ำหยดครับพี่น้อง น้ำหยด กำลังขึ้นครับนี่ครับ แตกแล้วครับแตก ระบบน้ำครับ ระบบน้ำ โอ้ยยาวอาลาดครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ทุ่งนาครับพี่น้อง นี่แตกแล้วครับนี่ แตกเลยครับนี่ ครับโอ้ยาวอาลาดครับพี่น้องคุณครับ ยาวครับ ยาวยาวโอ้แตกครับตัวพี่ นี่ก็แตกครับพี่น้อง เนี่ย ครับ อาลาดเลย สุดยอดครับสุดยอดโอ้ ปลูกหยังอีกบุครับนี่ ต้นแคต้นแค นี่ครับ นี่ผักมื้อนั้นที่พาอัปเดตให้เบิ่งครับนี่ครับ ออกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อืม แล้วครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวครับ ต้นนี้ผักกาดครับ ผักกาดนะครับนี่ผักกาด ผักกาด นี่ครับ กาด พริกกำลังขึ้นครับพี่น้องพริกกำลังขึ้น โอ้ต้นนี้ครับ ครับหอมคักหอมคักนี่ อืม สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอด ครับพี่น้อง ตัวนี้กันครับ ปลากำลังขึ้นครับนี่ นี่ มาทางพี่ก่อน ครับอยู่ทางนี้ก็มีครับพี่น้อง นี่ครับ
นั่นในหอม ต้องในหอมไว้
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับเครื่องสูบน้ำเพิ่นครับพี่น้อง ดูจากนี้ครับพี่พี่ ไปฝุ่นนะครับพี่